สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องการสร้างห้องน้ำเด็กอนุบาลมานำเสนอ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสั่งแก้ไขด่วน ห้องน้ำอนุบาลไร้ประตูโรงเรียนดังลำปาง เด็กเล็กก็มีหัวใจต้องการความเป็นส่วนตัวย้ำดำเนินการให้มีมาตรฐานยึดหลักสุขอนามัย วันที่ 20 มกราคม 2568 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวถึงกรณีโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำใหม่ โดยการปรับปรุงดังกล่าวเป็นการทำห้องน้ำแบบเปิดโล่งไม่มีประตูบ้านพับกั้นแยกความเป็นส่วนตัวว่าได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว โดยโรงเรียนแจ้งว่าเป็นการปรับปรุงห้องน้ำและคิดว่าเป็นเพียงห้องน้ำสำหรับเด็กเล็ก ซึ่งได้สั่งการให้ทางโรงเรียนปรับปรุงแก้ไขใหม่แล้ว ผมได้กำชับว่าแม้จะเป็นห้องน้ำของเด็กอนุบาล แต่เด็กก็มีหัวใจและความรู้สึกอายเป็นเช่นกัน ทั้งนี้ขอให้โรงเรียนปรับปรุงห้องน้ำใหม่และให้มีที่กั้นปิดมิดชิด เพื่อความเป็นส่วนตัวของนักเรียนที่เข้ามาใช้ห้องน้ำ อย่างไรก็ตามการปรับปรุงห้องน้ำขอให้โรงเรียนดำเนินการทำให้มีมาตรฐานและยึดหลักสุขอนามัยด้วย ว่าที่ร้อยตรีธนุกล่าว ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ